แสงพระธรรมนำอยู่ สู้ทรงไปถึงบุญบุญสิพาเฮาพบนอพุทโธ นอองค์เจ้า บุญสิพาเฮาเข้าทางดีเป็นยานชี บุญพาไปทางดี ผู้เพิ่นมีผู้เพิ่นมั่ง บุญนั้นได้จ้องดึง บุญที่เป็นที่พึ่ง ยามเมื่อเฮามีภัยบุญพาไปเมืองสวรรค์ผลักดันไปถึงพร้อมบ้านสูงพุ่น บุญที่พาเฮาพ้น เวรกรรมที่นำจองบุญที่พาพวกพี่น้อง สุขหลังดังเดิม บุญที่พาเฮาเพิ่มให้มากทวีคูณเริ่มจากศูนย์จำนวนแสนแลนเป็นจำนวนล้าน ได้ทายันได้นาน ได้ประมาณสิบเท่าให้ทำเอาเด้อพ่อใหญ่ ให้ทำเอาเด้อละแม่ใหญ่ บุญอยู่กับผู้ใด ก็ที่ทุกเลิศฝ่าลงป่าได้เพึงพา บุญที่พาก้าวหน้าให้มีอำนาจมียศ มีศักดิ์ศรีมีศักดาสง่างามได้น้ำกอง มนุษย์ในหนหองก็แต่งซื่อลือสาบนสวรรค์เทวดาก็ใช้โยห้อง เสียงกองสาลือ ทุกทุกวันทุกทุกเมื่อลือซาไปหาบุญไปหาคุณความดีไปแต่งบุญเอาไว้ อยากได้บุญอยากได้ดีดีนั้น ร่วมกันเป็นดีใหญ่ คือจังพระจอมไตร เริ่มจากดีแต่ละหน่อยหลายครั้งเขาใส่กัน พระองค์สร้างความดีเป็นสันสาน หลายชาติอสงไขย เกิดชาติใดทำแต่ความดีหลีกหนีทำความชั่ว บุญพระตัวของท่านสำเร็จฌานอันยิ่งใหญ่ ฌานพระจอมไตรตัดกิเลสขังแต่พุ่นข้าวนั่นก็พอบุญ ตัดกิเลสขังแต่พุ่น ได้เป็นเอกสัพพัญญู เป็นสัมมาสัมพุทโธ ศาสดาโนองค์ลำ พระองค์นำสัตว์ขึ้นจากโลกนี้ไปสู่โลกกวงไปเน่ายังอยู่นิพพาน นี่ละเนาะทุกท่านตัวอย่างผู้ทำดีมีคำสอนแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์มาวางไว้ เพื่อในเฮาได้ใส่บำเพ็ญตนจนพ้นโพ คำสอนองค์พุทโธ ก็ที่ดีเลิศฟ้าลงป่าได้กุศล จึงขอเชิญน้อพี่น้อง มาแต่งน้อแปลงเอา อย่าเป็นคนโง่เขาคิดบ่เอาคือจังไม่เน่าใน สร้างประโยชน์น้อบ่ได้ ต้นไม้ใหญ่บ่มีใจ แก่นทั้งในมันผูลากตายก็ป่ายด่วน คือคนบ่มีสินสร้าง ผ้าหน้าไม้คือไม้เน่า หากว่าตายบ่อยากเบา ย่านตายเป็นเป็ดหอย อยู่ห่มไห้ พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย จึงขอเชิญพี่น้องมาตกแต่งแปลงเอาอย่าเป็นคนโง่เขาคิดเบาคือจังไม่เน่าในเพิ่นว่า สร้างประโยชน์บ่ได้ต้นไม้ใหญ่บ่มีใจพี่น้องเอ้ยแก่นทั้งในมันผุหลากตายไปด่วนคือคนบ่มีศีลสร้างผ้าหน้าไม้คือไม้เน่าพี่น้องเอ้ยบาดถ้าตายบ่อยากเว้าย่านตายเป็นเป็ดหอยอยู่ห่มให้พุ่นแล้ว โอ้ย ผีเป็ด <laughs> อ่านี่ครับคือการล่ำสรรเสริญ สัมมาสัมพุทธเจ้า ครับ
เอาอันนี้ก็อีกสังวาสหนึ่งนะครับ ของอาจารย์ประมงคลกับอาจารย์องอาจเนาะพี่น้องเนาะก็
ครับ ล่ำทำนองขอนแก่น
ลำทำนองขอนแก่นเป็นแบบลำเอียงอาจารย์
อ่าล่ำอ่าสรรเสริญสัมมาสัมพุทธเจ้า
สัมสรรเสริญสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับก็
อ่าบัดนี้แหล่เชิญชวนจังหน่อย
แหล่เชิญชวน
ครับ แหล่เชิญชวนทำบุญเอาแหล่เชิญชวนทำบุญเพราะว่าผู้ขาก็เป็นโฆษกอ่าโฆษกงานบุญงานอุทิศส่วนกุศล
อืม
<laughs> อ่ากับคุณพ่อนี่ก็สิไปนำกันนี่ล่ะ แหล่เชิญชวน
อ่ะ
แหล่แหล่อีสานเนี่ย ฟังเสียงมุงมุงของตีเก่าเช่าประชา เป็นสัญญาทำบุญเออ ฟังเสียงมุงมุงของตีเก่าเช่าประชา เป็นสัญญาทำบุญที่ศรัทธาทำขึ้น ฟังเสียงมุงมุงของตีเก่าเช่าประชา เป็นสัญญาทำบุญที่ศรัทธาทำขึ้น ฟังเสียงกองเสียงของเสียงระฆังดังเววอนดังอ่อนซ้อนใจวึงว่างข้านิ่งหนาห่วงหลัง เสียงของดังแต่ละข้างบอกกล่าวในทางดีตีแล้วเป็นมงคลให้ผู้คนเข้ามารวม รวมสั่งเทวดาด้วยเมืองพรมก็ชมชื่นกับทั้งพวกพี่น้องมาทำสร้างว่าแต่งบุญ สาธุการอยู่พูนเสียงสนั่นมนตะวันพญายมก็คือกันท่านก้าวตันละเสินยอง สัตว์นรกก็แต่สองสาธุการกับพวกทานเจ้าจัดตูโลกกาบาลทางสีทิศสีด่านใจสถานและวันไหว มหาลาดโอดบ่ได้ มหาลาชโอดบ่ได้ต้องสาธุโมทนาด้วยศรัทธาปาลาทาส่องใสพระคุณแก้ว โอ้โน เจ้าภาพทำดีแล้วจงเจริญเอื้นมาใส่ ให้มีโชคมีชัย ผู้มาร่วมทำบุญเทียนี้กุศลสร้าง ได้ทุกคน โอ้ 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 นอน เอาสาธุ
บ่กินข้าวง่ายติ
ครับนี่ก็เกิดเป็นการแหล่แหล่ในช่วง ในทำบุญอุทิศส่วนกุศล มีงานบุญอุทิศหรืองานกฐินงานพระเวทกะทางกระผมเองทีมงานกะโดยคุณพ่อองค์คุณพ่ออาจารย์องค์อาจกระผมก็รับงาน เป็นโฆษกตามงานบุญต่างๆอันนี้ก็ขอฝาก พี่น้องทุกทุกท่านที่ชมเพจอยู่นี่ก็
สูตรขวัญนาค
สูตรขวัญนาค
สูตรขวัญบ่าวสาว
สูตรขวัญบ่าวสาวสูตรขวัญ
ยกให้
ศูนย์ขึ้นบ้านใหม่ ขึ้นบ้านใหม่เฮาก็สิมีดนตรีนี่แห่อ้อมบ้านโอ้ยม่วนม่วน
ครับ มีจังหวะพร้อม
มีจังหวะพร้อมแห่อ้อมบ้านแล้วก็สู่ขวัญ สู่ขวัญขึ้นบ้านใหม่
ครับ
อันนี้สำคัญสำคัญครับอันนั้นจึงขอฝากพี่น้องไว้ คลิปหน้าจังที่ได้มาเล่าเรื่องการบายสีสู่ขวัญมันเป็นยังไงคือได้มีการบายสีสู่ขวัญอันนี้คลิปนี้ขอจบไว้ที่นี่ครับ ครับผม
สวัสดีครับ